Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสรร
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณวรพงษ์และท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตรดน้ำ
ใช่
ดำหัวอาจารย์ผ่านไมค์นะคะอาจารย์ค่ะ
ครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ
โอ้ขอบคุณครับเช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกัน
ค่ะ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราสองคนเคารพมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะอาจารย์มีเรื่องราวความงดงามของความรักระหว่างท่าน
ใช่
LeeKuanYew กับมาดาม KwaGeokChoo เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเพราะว่าเรารู้จัก LeeKuanYew ในแง่ของผู้บริหารนักบริหารที่ดุพูดง่ายๆนะครับที่เข้มงวดที่เอาจริงเอาจังกับการพัฒนาประเทศเนี่ยแต่ก็จะมีสุภาษิตเคยได้ยินใช่ไหมครับที่ฝรั่งบอกว่า
ค่ะ
เบื้องหลังสุภาพบุรุษที่ยิ่งใหญ่มักจะมีสุภาพสตรีอยู่เสมอ
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่ค่อยได้ยินบทบาทของภริยาของ LeeKuanYew เท่าไหร่เนี่ยนะครับผมจะขออนุญาตเล่าให้ฟังความรักเผื่อว่าคุณอิสรีคุณบอลคงจะได้เตรียมตัวเวลามีความรักมีครองคู่หรือท่านผู้ฟังจะได้ครองคู่น่ารักเหมือนคู่นี้บ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมยินดีเลยครับ
ครับเพราะเป็นเรื่องที่ ปิดเป็นความลับมาตลอดนะครับเพิ่งเปิดเผย
ค่ะ
เมื่อไม่นานนี้ตอนที่ LeeKuanYew เขียนอัตชีวประวัติของตนเองนะครับคือคู่ชีวิตของ LeeKuanYew เนี่ยชื่อมาดาม KwaGeokChoo นะครับมาดามกว่านี่เกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางใช้ได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นลูกหนึ่งใน8คนเหมือนกันนะครับแต่มีอายุแก่กว่า LeeKuanYew นะครับคือ LeeKuanYew เนี่ยเกิดในวันที่16กันยายน2500 2466นะครับส่วน KwaGeokChoo มาดามกว่าเนี่ยเกิด21ธันวาคม2463ก็แก่
ค่ะ
ประมาณ2ปีครึ่งนะครับเจอกันครั้งแรกเนี่ยเจอกัน LeeKuanYew เป็นคนที่ไม่เชื่อในรักแรกพบ นะครับเท่านั้นไม่พอเจอกันครั้งแรกเนี่ยเจอแบบศัตรูคู่อาฆาตเรื่องการเรียนด้วย
Rival rival
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าไปเจอกันที่สถาบันรัฟเฟิลนะครับซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของ
ค่ะ
Singapore ในสมัยนั้น LeeKuanYew ว่าเป็นคนเรียนเก่งมากๆแล้วเนี่ยนะครับแต่พอเข้าไปผลการสอบครั้งแรกเมื่อเข้าไปในสถาบันนี้ปรากฏว่า LeeKuanYew สอบแพ้มาดามกว่า2วิชา นะครับคือในวิชาเศรษฐศาสตร์กับวิชาภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นะครับสอบแพ้ทีนี้อ้าวโอ้โหเกิดมาก็เรียนมาที่1ตลอด
ใครเนี่ยใครใคร
นะครับ LeeKuanYew ก็รู้แล้วว่ามีคนนี้แหละที่เขาเรียนเก่งกว่านะครับก็เรียนก็มีโอกาสเจอกันในสถาบันแต่ไม่ได้มีเรื่องความรักไม่ได้มีเรื่องของความต้องชะตากันอยู่เลยนะครับนั้นเข้าไปทั้งสองคนนี้เข้าเรียนไปในปีประมาณ2482นะครับพอหลังจากเจอกันก็ผ่านไปหลายปีเหมือนกันเจอกันในห้องติวเจอกันผ่านกันบ้างแต่ไม่ได้คุยกัน
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วเมื่อถึงวันเกิดของ LeeKuanYew นะครับวันเกิดครบรอบเขาอายุ21ปี
ครับ
ครับในวันที่16กันยายน LeeKuanYew ก็เชิญมาดามกว่าเนี่ย KwaGeokChoo เนี่ยไปออกเดทด้วยกัน ไปทานอาหารด้วยกันออกเดทด้วยกันนะครับพอหลังจากออกเดทแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันก็พัฒนาไปเร็วขึ้นนะครับภายใน2ปีหลังจากออกเดทเนี่ยก็มีความผูกพันคือยังเป็นหนุ่มเป็นสาวทั้งคู่อายุ20ต้นๆนะครับยังหนุ่มยังสาวทั้งคู่แล้วก็ไปเที่ยวไปถ่ายรูปทั้งหลายที่อยู่ในอัตชีวประวัติของ
ค่ะ
LeeKuanYew ที่มาถ่ายทอดเนี่ยก็มีนักข่าวถามมาดามกว่าว่าเนี่ยโอ้โห LeeKuanYew ท่าทางจะไม่ธรรมดานะแบบ action แต่ละรูปเนี่ย สนุกสนานแบบท่าทางเท่ๆงั้นเลย มาดามกว่าตอบอย่างน่ารักบอกนั่นนะคือ
ครับ
action ทั้งนั้นเลย LeeKuanYew เป็นคนที่แข็งมากไม่มีความโรแมนติกในชีวิตเลยนะครับแข็งตลอดเวลานะครับจุดไคลแม็กซ์มาถึงตรงนี้ครับคุณบวรพงศ์คุณอิสรีครับ
ค่ะ
ครับ
ในเดือนกันยายนปี 2489 นะครับ LeeKuanYew นี่ตัดสินใจจะไปเรียนกฎหมายที่เคมบริดจ์จริงๆไปเรียนเศรษฐศาสตร์ก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเคมบริดจ์ตัดสินใจจะไปเรียนที่อังกฤษ นะครับก็เลยไปเจอ ขอเจอกับมาดาม KwaGeokChoo หลังจากออกเดทกันแล้วรู้สึกผูกพันกันแล้วรักใคร่กันแล้วก็บอกว่ารอได้ไหมอีก3ปีจะกลับมา นี่ขอให้รอนะครับ
อืม
อืม
มาดามกว่าก็บอกก็ถามว่าแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าฉันเนี่ยแก่กว่าคุณ2ปีครึ่ง นะตอนนั้นตอนที่ขอเนี่ย LeeKuanYew อายุประมาณ23ปีเศษส่วนมาดามกว่าก็เข้า26ละนะครับ LeeKuanYew ตอบขนาดเป็นคนแข็งๆนะครับตอบอย่างน่ารักทีเดียวบอกว่ารู้ ผมเนี่ยไม่สังเกตเลยผมเนี่ยเป็นคนโตกว่าอายุจริง เพื่อนผมทุกคนแก่กว่าผมเสมอ ผมไม่ได้มองหาคนที่อ่อนกว่าผมหรืออยากเด็กกว่าผมที่จะมาทำให้ผมมีความสุขแต่ผมต้องการคนที่มีความคิดเสมอเสมอกันและผมได้ไตร่ตรองดีแล้ว ผมคิดว่าผมคงจะไม่สามารถมองใครได้อีกแล้ว โอ้โหน่ารักไหมครับ
โอ้ หวานอะ
พูดแค่นี้เนี่ย
เหตุผล
มาดามกว่าตอบบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นฉันจะรอ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับนี่คือ
ค่ะ
LeeKuanYew ในภาพแข็งๆที่เราไม่นึกถึง
ค่ะ
แล้วก็ความเด็ดขาดของมาดามกว่าที่เธอพูดเช่นนี้ชัดเจนฉันรอ
ค่ะ
นะครับแต่
คือมันเป็นความหวานที่หนักแน่นนะคะคือเขาพูดแบบนั้นจริงๆอะ
แนวทางชัดเจนนะครับมีเหตุ
ค่ะ
ชัดเจนมาก
มีผล
ค่ะ
นะครับที่โรแมนติกไปกว่านั้นก็คือว่าแทนที่มาดามกว่าจะรออีก3ปี เธอตัดสินใจหาทุนครับพยายามจะเรียนให้เก่งขึ้นไปอีกแล้วสอบชิงทุนเพื่อจะตามไปเคมบริดจ์ให้ได้
ค่ะ
นะครับเธอก็พยายามอย่างที่สุดในการสอบสุดท้ายสอบได้จริงๆนะครับได้ทุนแต่ว่าการได้ทุนที่ Singapore เนี่ยนะครับพอได้ทุนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องเว้นไปอีกปีหนึ่งเพราะว่าระยะเวลาของการสอบการประกาศการได้ทุนกับการประกาศเปิดเรียนเนี่ยมันห่างกันนะครับก่อนหน้านี้ใครได้ทุนก็ต้องรอไปปี2ปี แปลว่าทุนที่มาดามกว่าได้เนี่ยนะครับถึงจะไปเนี่ยนะครับก็ต้องรอไปอีก2ปีไม่สามารถตามไปได้ภายในปีเดียวกัน
ค่ะ
นะครับทีนี้อ้าวพอความรู้ถึง
ครับ
LeeKuanYew ทำไงรู้ไหมครับคนแข็งๆคนนี้ครับวิ่งไปหาคุณครูผู้ปกครองตัวเองในเคมบริดจ์
ค่ะ
นะครับไปบอกคุณครูว่าคุณครูครับมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ Singapore เก่งกว่าผมอีกนะ สอบได้ทุน
อืม
ได้ทุนแล้วแต่เนื่องจากเวลามันเหลื่อมเนี่ยก็ไม่มีโรงเรียนผู้หญิงโรงเรียนไหนรับเลยเนี่ยในเคมบริดจ์เนี่ยนะยังไม่มีครูไหนรับเลยเนี่ย ช่วยหน่อยเถอะช่วยไปล็อบบี้โรงเรียนผู้หญิงหน่อยให้รับ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเรียนเก่งมากๆผมรับรอง นะครับก็ไปหว่านล้อมสารพัดจนกระทั่งครูผู้ปกครองเขาเนี่ย ไปล็อบบี้เหมือนกับครูใหญ่ของโรงเรียนผู้หญิงที่จะรับมาดามกว่าได้เนี่ยนะครับก็ล็อบบี้เสร็จมาดามกว่าก็จนครูนั้นเขาก็ยอมรับนะครับยอมรับเสร็จLeeKuanYewก็ใช้โทรเลขกลับมาบอกกับมาดามกว่าว่าได้ละได้เรียบร้อยละ แต่ปรากฏว่าทางการ Singapore ที่ให้ทุนก็ไม่เชื่ออีก นะครับLeeKuanYewก็เลยต้องวิ่งไปหาของครูใหญ่โรงเรียนผู้หญิงเนี่ยบอกให้ช่วยโทรเลขไปแจ้ง Singapore หน่อยยืนยันหน่อยว่าจะรับมาดามกว่าเข้าเรียน
ครับ
โอ้เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เขาดิ้นรนทำมากทุกอย่างสุดท้ายคุณครูใหญ่โรงเรียนผู้หญิงนี่ก็ยินดีโทรเลขมาบอกมาดามกว่าก็ได้ตามLeeKuanYewมาในปีถัดไป นะครับทีนี้พอมาถึงเนี่ยก็มีปัญหาอีกเพราะว่าหอพักที่สองคนอยู่ก็ไกลกันมากเหลือเกินLeeKuanYewก็ต้องดิ้นรนหาทางเปลี่ยนหอพักให้มาอยู่ได้ใกล้กันอะไรกันเนี่ยนะครับเพื่อใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากที่สุดนะครับแล้วก็ในอัตชีวประวัติซึ่งเราได้อ่านเราก็จะเห็นว่ามาดามกว่าก็ทำอาหารการกินทำอะไรดูแลLeeKuanYewอย่างดีคือสตังค์ไม่ได้มีเยอะแต่ว่าก็พยายามไอ้บะหมี่ผัดนะฮะก็เอาเส้นสปาเกตตี้มาผัดแบบ
ครับ
Singapore ทานกันแบบก๋วยเตี๋ยว Singapore ก็เป็นความสุขที่ทั้งสองคนมีต่อกันอยู่ในช่วงตรงที่ไปอยู่ที่เคมบริดจ์ด้วยกัน
อืม
นะครับ
ครับ
อันนั้นโรแมนติกมากนะครับแต่ทีนี้พอไปถึงเสร็จปั๊บเนี่ย
ค่ะ
นะครับพอไปถึงเสร็จเนี่ยก็ปรากฏว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกัน มาดามกว่าไปถึงในเดือนตุลาคม 2490 นะครับพอไปถึงเสร็จความรักก็ยิ่งงอกงามใหญ่เพราะโอ้โหดิ้นรนสารพันกว่าLeeKuanYewจะล็อบบี้ให้ใครต่อใครตามมากันได้LeeKuanYewวางแผนครับเมื่อใกล้ๆจะวันหยุดคริสต์มาสที่อังกฤษก็เป็นคริสต์มาสใช่ไหมครับก็วางแผน ว่าในเดือนธันวาเนี่ยจะพาไปมาดามกว่าไปบ้านเกิด ของวิลเลียมเชคสเปียร์ศิลปินเอกชื่อก้องโลกที่อยู่ที่เมืองสแตรทฟอร์ดออนเอวอน
ค่ะ
นะครับระหว่างทางจากเคมบริดจ์ไปสแตรทฟอร์ดออนเอวอนเนี่ยก็ต้องผ่านลอนดอน นะครับLeeKuanYewก็แวะซื้อแหวนทองคำขาวแหวนแพลตินัมเล็กๆ1วง นะครับแล้วพอไปถึงที่สแตรทฟอร์ดก็ได้ขอมาดามกว่าแต่งงาน ทีนี้ประเด็นก็คือว่าวันนั้นทั้งสองคนนั้นยังเป็นแค่นักศึกษา
อืม
นะครับการแต่งงานแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ที่ Singapore คงไม่ชอบใจแน่นะครับเพราะคิดว่าเร็วไปสอง คุณครูที่เคมบริดจ์อาจารย์ที่เคมบริดจ์ก็คงไม่พอใจแน่เพราะยังเป็นเด็กอยู่ด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่วันนั้นมาดามกว่าแสดงความเข้มแข็งขึ้นมานะครับก็เธอตัดสินใจว่าจะแต่งงานอย่างเป็นความลับ หรือจะอยู่ด้วยกันแบบก็ผิดๆอย่างนั้นตลอดไป มาดามกว่าตัดสินใจรับคำแต่งงานแต่ว่าก็ตกลงกันว่าจะเก็บไว้เป็นความลับ เพราะฉะนั้นแหวนแพลตินัมเล็กๆที่LeeKuanYewซื้อให้จากลอนดอนนั้นมาดามกว่าก็เอาไปใส่สร้อยและแขวนคอไว้แล้วก็ว่ากันว่าเธอก็แขวนสร้อยแขวนแหวนวงนี้ไว้ติดตัวเธอตลอดชีวิต
อืมค่ะ
ครับ
น่ารักไหมครับ
ค่ะ
อืม
พอแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็2492ก็กลับ Singapore มาพร้อมกัน นะครับแล้วก็LeeKuanYew ก็ได้ขอแต่งงานอีกครั้งแล้วก็แต่งงานอย่างเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งในวันที่30กันยายน2ปีต่อมาคือ 2493 ซึ่งตอนนี้ LeeKuanYew เขียนไว้ในอัตชีวประวัติตัวเองอย่างน่ารักบอกว่าการแต่งงาน2ครั้งไม่น่าจะเป็นความผิดอะไรถ้าคุณแต่งงานกับผู้หญิงคนเดิม
แต่งงานสองครั้ง ค่ะ ค่ะ แต่งกับผู้หญิงคนเดิม
นะ
อืม
ครับ
ครับอันนี้เป็นความ
หนักแน่นมาก
น่ารักของการตรงนั้นสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นความลับซึ่งทั้ง LeeKuanYew ทั้งมาดาม KwaGeokChoo เนี่ยเก็บไว้เป็นความลับจนกระทั่งเพิ่งเปิดเผยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับพ่อแม่ทุกคนก็ไม่มีใครรู้ นะครับทีนี้จุดที่แสดงความเข้มแข็งของมาดามกว่าให้เห็นก็คือในช่วงหลังจากแต่งงานแล้วนะครับแต่งงานแล้วได้2ปีเนี่ย มาดามกว่าก็ให้กำเนิดบุตรชายคนโตคือลีเซียนลุงซึ่งปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วจากนั้นอีก2ปีคือ2497เนี่ย LeeKuanYew ก็ตั้งพรรคกิจประชาชน นะครับทีนี้ครับพอ
ครับ
LeeKuanYew ไปเล่นกฎหมายนะครับพอเขากลับมาจากเคมบริดจ์ใหม่ๆเนี่ยเขาตั้งสำนักงานกฎหมายกับเพื่อนก่อน นะครับแล้วก็พอมีลูกเสร็จแล้วไปตั้งไปเล่นการเมืองเนี่ยใครดูแลทั้งหมดมาดามกว่า นะครับมาดามกว่าต้องดูแลบริษัทกฎหมายที่ตั้งขึ้นมามาดามกว่าต้องเลี้ยงลูกซึ่งขณะที่
อืม
LeeKuanYew ออกไปเล่นการเมืองนั้นลูกเพิ่งอายุแบบไม่ถึง2ขวบดี นะครับนั้น
ครับ
คือความแข็งแรงความแข็งแกร่งของมาดามกว่า LeeKuanYew บอกเลยครับว่าถ้าไม่มีเธอเธอเนี่ยเป็นเหมือนหลักประกันในชีวิตเลยล่ะตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นภาพเคยเล่าใช่ไหมครับว่ามีความขัดแย้งกันระหว่างเชื้อชาติชนชาติตีกันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับเอกราชก็ยังไม่ได้จากอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นการเมืองเนี่ยเหมือนการเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง แต่มาดามกว่าเนี่ยด้วยความเข้มแข็งของเธอทั้งดูแลธุรกิจให้ทั้งเลี้ยงลูกให้
ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นภาพที่เกิดขึ้นแล้วไม่พอ LeeKuanYew ออกไปเล่นการเมือง2498ลูกสาวอีกคนหนึ่งก็เกิดตามขึ้นมาก็เลี้ยงลูกอีกนะครับก็เต็มไปหมดเลยนะครับก่อนจะเป็นนายกเนี่ยลูกชายคนที่3นะครับลีเซียนหยางก็กำเนิดขึ้นมาก็แปลว่าก่อนที่ LeeKuanYew จะฝ่าด่านทุกด่านได้เป็นนายกเนี่ยมาดามกว่าต้องบริหารธุรกิจบริหารสำนักงานกฎหมายให้รายได้อยู่รอดพอที่จะเลี้ยงลูกทั้ง3คนก่อนที่
อืม
LeeKuanYew จะได้เป็นนายก
ครับ
เห็นไหมครับอันนี้เป็นความรัก
ค่ะ
ในเบื้องต้นนี้สองคนได้ฝ่าฟันกันมาเราจะพักตรงนี้ก่อนไหมครับ
ค่ะเธอเสียสละมากจริงๆนะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยที่ในระยะเวลาที่สามีต้องต่อสู้แล้วก็มีลูกๆอยู่เบื้องหลังที่เธอต้องดูแลเนี่ยนะคะ
ครับผม อืม
ถือว่าเธอต้องเข้มแข็งและต้องรักกันจริงเนี่ย
ใช่
ดิฉันเคยเห็นคนที่ยุติความสัมพันธ์กันเพราะว่าเรื่องเงินก็มีเยอะนะคะ
อืม แล้วผมเท่าที่ผมอ่านมานี่อาจจะต้องสอบถามอาจารย์ Kasemsant นิดนึงเห็นคุณ LeeKuanYew เนี่ยเคยกล่าวทิ้งท้ายไว้ตอนช่วงท้ายๆของชีวิตว่าเขาจะไม่เป็นผู้ชายที่เป็นในปัจจุบันหากไม่มีมาดาม
อืม
คนนี้อยู่ด้วย
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเล่าในช่วงหลังจากพักเพราะเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
ยังจะมีเรื่องราวต่อที่แสดงให้เห็นถึงความรักความโรแมนติกเรื่องให้เล่าเลยตอนนี้ดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะคะแอบคุยกับอาจารย์ก่อนนิดนึงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
พักสักครู่ก่อนละกัน ใช่ ครับ
ได้ครับ
สนับสนุนโดย เติมน้ำมันเชลทุก 700 บาท ลุ้นรับ iPhone 6 ทุกเดือน รวม 300 เครื่อง
น้ำมันจะหมด
วีดบึ้ม เติมเชล เติมเชล เติมเชลแค่700 บาท รถแรงแชทไลน์สบาย รถแรงเซลฟี่กระจาย
เติมเชลแค่700ก็ได้ ลุ้น iPhone 6 ใครๆก็เชียร์ เพราะเติมน้ำมันเชลทุก 700 บาทวันนี้ ลุ้นเลย iPhone 6 เดือนละ 100 เครื่อง ถึง 31 พฤษภาคมนี้ เติมเลยที่ปั๊มเชล
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยบวรพงศ์วัฒนาธนากุล และอิสรีบงกฎสถิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Good Morning ASEAN ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 13 เมษายน 2558 นะคะในช่วงนี้เรายังอยู่กับอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
ครับ
เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องราวความงดงามของความรักของคุณ
มาดะ
LeeKuanYew กับมาดาม
ใช่
KwaGeokChoo นะคะ
ครับ
อาจารย์คะเล่าต่อเลยค่ะกำลังสนุกเลยค่ะ
อืม
ครับทีนี้พอใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ยมาดามกว่าก็ทำตัวเป็นหลังบ้านที่ดี
ครับ
จะพูดว่าเธอทำตัวเป็นผู้หญิง asean เอเชียก็คือว่าอยู่ข้างหลังสามีสองก้าวเสมอแต่ในความจริงแล้วด้วยความที่เธอเป็นคนเรียนเก่งแล้วก็เป็นนักกฎหมายที่เก่งคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่LeeKuanYewตั้งพรรคเนี่ยนะครับเธอก็มีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการร่างธรรมนูญของพรรคนะครับพรรคกิจประชาชนที่LeeKuanYewเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับหรือตอนที่ จะทำสัญญาที่ Singapore จะต้องซื้อน้ำดิบจาก Malaysia มาใช้เพราะเป็นความสำคัญของ Singapore เนี่ยมาดามกว่าก็เป็นคนสำคัญในการตรวจคำร่างตรงนั้นนะครับแล้วก็ speech ที่เป็นทางการทั้งหลาย ของLeeKuanYewเนี่ยนะครับตั้งแต่เป็นหัวหน้าพรรคเป็นต้นมาเนี่ยมาดามกว่าจะช่วยตรวจอย่างไม่เป็นทางการคือจะช่วยอ่านและเป็นคนบอกสุดท้ายว่าโอเค
ครับ
อันนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
อืมค่ะ
นะครับไม่ว่าไปที่ไหนเนี่ยทุกคนจะเห็นมาดามกว่าอยู่เคียงข้างLeeKuanYewเสมอนะครับจะไปต่างประเทศไปที่ไหนแต่เธอจะนั่งเงียบๆนิ่งๆทุกครั้งที่LeeKuanYewไปที่ไหนก็ตามหันกลับมาจะเห็นมาดามกว่านั่งสนับสนุนอยู่แต่จะไม่ออกหน้าออกตาจะไม่ล้ำเส้นเลย นะครับจะอยู่ข้างหลังตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นวิกฤตไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศมาดามกว่าจะอยู่นั้นทั้งสองคนก็ทำแบบนั้นนะครับแล้วก็LeeKuanYewเนี่ยก็เป็นคนที่สม่ำเสมอนะครับไปไหนชวน มาดามกว่าไปด้วยนะครับแล้วก็มีภาพถ้าสองท่านได้เห็นภาพใน อินเทอร์เน็ตใน Social Media กันทั้งหลายเนี่ยจะเห็นสะพานแห่งความอาดูรและห่วงหา Bridge of Sighs นะฮะที่
ครับ
เคมบริดจ์ก็จะมีสะพานนั้นนะครับสะพานนี้เป็นต้นแบบมาจากเวนิสนะครับเป็นสะพานซึ่งเป็นนักโทษจะต้องก่อนเดินเข้าคุกเนี่ยจะต้องเห็นเป็นครั้งสุดท้ายก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นสะพานแห่งความอาดูรและโหยหาห่วงหาคือพอถึงสะพานนี้ต้องถอนหายใจกันที ติดคุกแน่ๆแล้วนะฮะไม่ได้ออกมาอีกแล้วนะครับเคมบริดจ์ก็สะพานนี้มาสร้างนะครับเชื่อไหมครับว่า
อืม
3-4 ครั้งที่LeeKuanYewไปเยือนอังกฤษเนี่ยนะครับกับมาดามกว่าเนี่ยถ่ายรูปมาตลอดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพใน Social Media ที่คนสองคนยืนตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นนักศึกษา กลางคนและจนกระทั่งอายุ80 กว่าด้วยกันทั้งคู่ก็นี่คือแสดงให้เห็นถึงความ
ค่ะ
สม่ำเสมอของ LeeKuanYew นะครับทีนี้ทั้งสองคู่ทั้งสองท่านนี้ก็ยืนหยัดอยู่เคียงข้างมาตลอดนะครับแล้วก็เมื่อถึงปี 2551 ขณะที่มาดามกว่าเนี่ยอายุได้ 88 ก็เริ่มเกิดสโตรกนะครับ2ครั้งในเดือนพฤษภาคมกับเดือนมิถุนายนพอเกิดสโตรกเสร็จปั๊บก็ปรากฏว่าด้านซ้ายของเธอเนี่ยใช้งานไม่ค่อยได้มือแขนเนี่ยนะครับขยับไม่ได้จากนั้นเป็นต้นมาคนที่ช่างสังเกตหน่อยจะเห็นว่า
ค่ะ
LeeKuanYew นั่งทุกครั้งจะนั่งด้านซ้ายของมาดามกว่าเสมอ เขาจะเป็นมือซ้ายให้มาดามกว่า นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วยทำอะไรก็แล้วแต่ช่วยเรื่องส่วนตัวหรือทานอาหารเขาจะเป็นมือข้างซ้ายให้มาดามกว่า นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพอ อีก2ปีต่อมานะครับในเดือนตุลาคมหลังจากเกิดสโตรกขึ้นนะครับมาดามกว่าก็ ถึงแก่กรรมขณะที่หลับอยู่นะครับอายุได้89ย่างเข้า90ปี
ค่ะ
ครับ
หลังจากแต่งงานอยู่กับ LeeKuanYew มา63ปีนะครับแต่ก่อนที่จะสิ้นเนี่ยนะครับได้มีการเขียน
ค่ะ
LeeKuanYew ได้เขียนอัตชีวประวัติตนเองเนี่ยนะครับสองคนก็นั่งเขียนกันจนตี 3 ตี 4นะครับ LeeKuanYew เป็นคนเขียนมาดามกว่าเป็นคน edit พอมาถึงช่วงความรักที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นความลับระหว่างคนสองคนพ่อแม่ก็ไม่รู้นะครับถึงเวลาเขียนตรงนี้ LeeKuanYew ถามมาดามกว่าว่าเอ๊ะ เราควรจะเขียนความจริงทั้งหมดไหม มาดามกว่าตอบไงรู้ไหมครับคุณอิสรีตอบว่า
ว่าไงคะ
ถ้าเราเขียนแล้วมันบางส่วนมันไม่จริงขึ้นมา
อืม
อัตชีวประวัติเล่มนี้จะไม่มีคุณค่าเลย
อื
เพราะฉะนั้นเขียน
อืม
ม
ทุกอย่างที่เป็นความจริง
ครับอืม
โอ้โหนะครับอันนั้นเพราะนั้นสิ่งที่เราได้อ่านสิ่งที่ผมได้เล่านี้ก็คือสิ่งความจริงที่เราเขียนขึ้นมานะครับแน่นอนครับอย่างที่
ค่ะ ค่ะ
คุณบวรพงศ์บอกนะครับ
ครับ
ว่า LeeKuanYew ยกย่องผู้หญิงคนนี้ยกย่องมาดามกว่าว่าถ้าเกิดไม่มีเธอคนนี้เนี่ยชีวิตเขาคงจะไม่เป็นแบบนี้ชีวิตเขา คงจะเป็นผู้ชายแบบหนึ่งไม่มีชีวิตแบบนี้นะครับเธออุทิศ
ครับ
ตัวเธอเองเพื่อผมแล้วก็ลูกของเรานะครับเธอจะอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อผมต้องการเธอ อันนี้เป็นคำสุดท้ายซึ่ง LeeKuanYew ให้กับ มาดามกว่านะครับแล้วหลังจากที่มาดามกว่าเสียชีวิตเนี่ย LeeKuanYew เสียชีวิตก็หลังจากเพิ่งเร็วๆนี้ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
5 ปี ที่อยู่คนเดียวเนี่ย LeeKuanYew เป็นชีวิตที่ suffer มาก
เศร้า
อืม
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาใช่ครับ
มาก สุดเลยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ LeeKuanYew ถึงก็บอกว่าต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างทางการเมืองถือว่ายากแล้วแต่การอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีมาดามกว่านั้นยากยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นในยามกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
LeeKuanYew เลยต้องหันมานั่งสมาธิ
อืม
หันมานั่งสมาธิแล้วก็มีรัฐมนตรีร่วมเพื่อนร่วมรัฐมนตรีที่มีอายุด้วยกันเนี่ยก็ต้องมานั่งสมาธิด้วยกันเพื่อก้าวข้ามความโดดเดี่ยวในช่วงค่ำคืนไปให้ได้
ค่ะ
นะครับนั่นก็เป็นความรักที่ LeeKuanYew มีให้กับมาดามกว่านะครับก็มีก็น่ารักมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อาจารย์คะทราบมาว่าตอนที่มาดาม KwaGeokChoo เนี่ยตอนที่เธอเริ่มป่วยเป็นสโตรกหรือว่าเส้นเลือดตีบเนี่ยนะคะเส้นเลือดสมอง
ครับ
ครับ
ตีบ เธอเนี่ยพอมันจะมีช่วงหนึ่งที่เธอเริ่มเป็นอัมพาตแล้วคุณ LeeKuanYew เนี่ยเวลาที่ไปไหนทำอะไรจะไม่ยอมกลับบ้านดึกเลยนะคะเพราะว่าต้องรีบกลับมาอ่านหนังสือให้ภรรยาฟัง
อืม
ใช่ครับพอช่วงสุดท้ายพอใกล้ๆจะเสียนี่นะครับ
ค่ะ
มาดามกว่าเนี่ยขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับช่วงเขาจะเป็นสโตรก2รอบนะครับ
ครับ
ค่ะ
รอบแรกในปี 2551 นั้นยังพอขยับตัวเองได้ไปไหนมาไหนได้LeeKuanYew ก็อยู่ข้างๆแต่ช่วงหลังเนี่ยเธอเริ่มต้องนอนอยู่กับที่ก่อนที่จะเสียเนี่ยนะครับเธอนอนอยู่กับที่แล้วก็LeeKuanYewทุกคืน ประมาณ 4 ทุ่มเนี่ยนะครับจะต้องอ่านบทกวี ให้กับมาดามกว่าฟังเพราะมาดามกว่าเป็นคนที่ชอบบทกวีนะฮะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมLeeKuanYewถึงพาไปแต่งงานที่บ้านเกิดของวิลเลียมเชคสเปียร์
อืม
นะครับอ่านทุกคืนนะครับถ้าไปต่างประเทศ นะครับถ้าไปต่างประเทศLeeKuanYewก็จะรับประทานอาหารถึงแม้จะเป็น state dinner เป็นดินเนอร์ทางการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะรับประทานอาหารให้เร็วกว่าคนอื่นแล้วก็ขอตัวให้คนอื่นยังรับประทานอาหารต่อไปเพื่อที่จะได้กลับมาโทรศัพท์นะครับอ่านบทกวีให้ มาดามกว่าฟัง นะครับและที่ผมรู้สึกตื้นที่สุดตื้นตันที่สุดก็คือว่ากันว่าในช่วงสุดท้ายก่อนมาดามกว่าจะเสียเนี่ยเธอไม่ตอบสนองกับเสียงอื่นใดเลยนอกจาก
ครับ
อืม
เสียงของLeeKuanYewคนเดียว
อืม
นะครับแล้วก็เธอก็สิ้นไปอย่างสงบก็อันนั้นเป็นภาพที่เราทุกคนเห็นภาพสุดท้ายก็คือLeeKuanYewก็ วางดอกกุหลาบแดงหนึ่งดอกไปที่โลงศพบนร่างที่ไร้วิญญาณของเธอแล้วก็เอามือแตะที่ปากตัวเองแล้วก็ไปแตะที่หน้าผากของมาดามกว่านั่นเป็นคำสุดท้ายที่เขาลากันครับ
อืม
ค่ะก็ถือเป็นเรื่องราวความรักที่ในช่วงที่มีการเปิดเผยออกมานะคะดิฉันก็ได้มีการติดตามอ่านคือซึ้งใจมากจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องราวความรักที่พิสูจน์แล้วว่าตลอดระยะเวลามันเป็นรักแท้จริงๆที่ทั้งสองคนช่วยกันฟันฝ่าทั้งในเรื่องของอุปสรรคแล้วก็ช่วยกันสร้างสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะคะเป็นความเสียสละของสองคน
ใช่ครับ อืม
ใช่ครับก็ผมว่าตรงกับที่ฝรั่งบอกนะครับเบื้องหลังบุรุษที่ยิ่งใหญ่มักจะมีสุภาพสตรียืนอยู่เสมอ
ค่ะ
ครับ
แล้วตรงนี้ผมว่าต้องให้เครดิตกับมาดามกว่าว่าเป็นคนที่ช่วยพยุงช่วยประคองLeeKuanYewตั้งแต่เริ่มเล่นการเมืองก็ประคองในฐานะเศรษฐกิจช่วยเลี้ยงดูลูกแล้วลูกออกมาเก่งทุกคนเรียนเก่งทุกคนนะครับ
อืม
ค่ะ
LeeKuanYewว่าเรียนเก่งแล้วใครดูนะครับลีเซียนลุงหลังจากที่ไม่มีบิดาเป็นเงาอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยเขาจะฉายแสงความเก่งขึ้นมาอีกเพราะตอนเรียนจบเคมบริดจ์เหมือนกันนี่ก็เรียกว่าจบแบบทิ้งที่สองห่างไปเลย
ครับ
นะครับ
อืม
มีคนถามมาดามกว่าครับว่าLeeKuanYewเป็นคนยังไงยังพอมีเวลาเล่าตรงนี้นิดนึง
มีครับ
มีเวลาค่ะค่ะ
ครับเขาบอกว่าLeeKuanYewเป็นคนยังไงเป็นคนโรแมนติกไหมมาดามกว่าบอกไม่โรแมนติกเลยนะครับการขอแต่งงานการอะไรเนี่ยไม่ได้มีแสงเทียนไม่ได้มีแสงจันทร์บทจะขอก็ขอแต่LeeKuanYewเป็นคนที่มีศิลปะวาจายอดเยี่ยม นะครับสามารถขอให้เธอรอได้ตอนจะไปเรียนเคมบริดจ์ก่อนสามารถตอนLeeKuanYewเดินทางนั้นสามารถไป convince ให้อังกฤษเนี่ยหาที่ในเรือให้LeeKuanYewเดินทางอย่างสบายคนอื่นนะครับเขามีห้องพักในเรือส่วนตัวขณะที่คนอื่นต้องเบียดเสียด
ครับ
แออัดกันในเรือจาก Singapore ไปอังกฤษสามารถ convince ให้ครูผู้ปกครองของ LeeKuanYew เนี่ยไปล็อบบี้ให้ครูผู้ปกครองของเรียนผู้หญิงรับมาดามกว่ามาได้ตรงนี้เป็นศิลปะ ความสามารถพิเศษซึ่งมาดามกว่าบอกว่า LeeKuanYew มีแต่ว่าสิ่งที่เธอรักใน LeeKuanYew เนี่ยมีอยู่3ข้อครับ
ค่ะ
ข้อที่1ก็คือว่าเธอรักในความเสมอต้นเสมอปลายของ LeeKuanYew
อืม
นะครับอันนี้ก็พิสูจน์ชัดแล้วสองคนก็ยืนอยู่เคียงข้างตลอดเวลานะครับอันที่สองมาดามกว่ารัก LeeKuanYew ในแง่ที่ว่าเขาเป็นคนที่มีสติปัญญามีไหวพริบดีมาก นะครับและอันที่สามบอกว่า LeeKuanYew เป็นคนที่มีความกล้าหาญมีความอดทนแม้จะในยามวิกฤตก็ตาม นะครับอันนั้นก็เป็นบทสรุปมุมมองของ
ค่ะ
LeeKuanYew ผ่านสายตาของมาดามกว่านะครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะดิฉันจะพยายามหาภาพที่เป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะที่มีการรวบรวมเอาไว้แล้วก็มีการเขียนอธิบายใต้ภาพเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ
ครับผม อืม
LeeKuanYew และมาดาม KwaGeokChoo นะคะเดี๋ยวจะโพสต์ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันซึ้งมากจริงๆทางแฟนเพจของ
อืม
Good Morning ASEAN ค่ะอาจารย์คะในช่วงนี้มีเวลาอีกประมาณเกือบๆ3นาทีนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
เรายังสามารถไปเรื่องสงกรานต์กัมพูชา Myanmar และสปป.ลาวได้ไหมคะ
อืม
โอ้สั้นๆได้นิดเดียวว่า
ค่ะ
ได้ครับ
สงกรานต์จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มจากอินเดียแล้วกันนะครับเริ่มจากอินเดียเป็นความเชื่อจากฮินดูนะครับ
โอ้ ครับ
ที่มีเรื่องเล่าเลยนะครับว่าอสูรมีอสูรตนหนึ่งเนี่ยหิรัญยกสิปุเนี่ยนะครับแล้วมีน้องสาวชื่อโฮลี่นะครับมีลูกชายชื่อปราลักษ์นะครับทั้งสองเนี่ยก็ตัว อสูรกับตัวน้องโฮลี่เนี่ยนะครับพยายามที่จะคนพยายามบังคับให้คนนับถืออสูร ส่วนปราลักษ์เนี่ยซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยกลับมาแนวใหม่กลับมาแหวกจารีตคือไปบูชาพระวิษณุนะครับอสูรตนนี้ก็เลยบอกว่าให้โฮลี่ซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยเอาลูกตัวเองไปเผาซะเพราะโฮลี่เนี่ยเป็นอสูรซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือตกไฟแล้วไม่ไหม้ไฟ นะครับแต่ปรากฏว่าพอจูงปราลักษ์เข้าไปบูชาไฟเนี่ยพระวิษณุลงมาช่วยไว้โฮลี่เองกลายเป็นคนที่ไหม้ไฟไป นะครับเพราะฉะนั้นในเทศกาลโฮลี่เนี่ยนะครับ ที่อินเดียเขาจะเริ่มจากการเผานางโฮลี่หุ่นนางโฮลี่เนี่ยซึ่งเป็นอสูรเนี่ยเชื่อกันว่าจะเป็นการไล่สิ่งเลวร้าย
ค่ะ
ออกไปจากหมู่บ้านออกไปจากชุมชน
ครับ
นะครับแล้วก็แต่สุดท้ายพอเผาไม่พอมีการสาดสีอีกก็มีมาจากความเชื่อของฮินดูแหละครับว่าพระกฤษณะเดิมเนี่ยนะครับตอนเล็กๆเนี่ยเป็นคนที่มีผิวคล้ำ กว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งวิ่งเล่นด้วยกันก็คือนางราธานะครับตอนหลังก็เป็นคู่รักกันที่เวลาเราเห็นรูปปั้นทั้งหลายที่จะมีพระกฤษณะเป่าขลุ่ยและเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคือนางราธา
ครับ
เด็กๆนางราธาผิวขาวกว่าพระกฤษณะก็อิจฉาก็ไปฟ้องแม่แม่ก็บอกงั้นก็เอาสีไปป้ายเธอสินะครับพระกฤษณะก็เอาสีไปป้ายนะครับไปป้ายนางราธาก็ป้ายกลับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นความเชื่อฮินดูว่าพอถึงเทศกาลโฮลี่เนี่ยนอกจากเผาหุ่นแล้วเนี่ยก็เอาสีมาสาดกัน
ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ละสีเนี่ยจะมีความหมายนะครับเช่นสาดสีแดงก็เป็นการอวยพรให้กันว่าขอให้มีพลังและอำนาจนะถ้าสาดสีน้ำเงินก็ขอให้มีความสุขสงบสาดสีเขียวขอให้มีความอุดมสมบูรณ์สาดสีเหลืองขอให้มีความเบิกบานอบอุ่นอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นประเพณีที่ต่อเนื่องมา จากประเพณีเนี่ยอินเดียอยู่ใกล้กับ Myanmar
ครับ
นะครับแล้วก็ถ่ายทอดมายัง Myanmar แล้วถ่ายทอดไปยังกัมพูชาสองประเทศเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียในเรื่องประเพณีก่อนเรานะครับแต่พอถ่ายทอดมาอย่างตรงนี้ปั๊บประเทศเรามี
อืม
อากาศที่ร้อนกว่านะครับจากสีก็เลยกลายเป็นการสาดน้ำกันแทน
โอ้โห
นะครับแล้วไทยเราก็ค่อยไปรับมาจาก Myanmar จากกัมพูชาอีกทีหนึ่ง นะครับอันนั้นก็เป็นภาพเบื้องต้นว่าสงกรานต์เนี่ยมีที่ไปที่มาแล้วไม่ใช่เฉพาะรอบๆบ้านเราที่มีนะครับประเทศอย่าง
ครับ
Malaysia ก็มีสาดน้ำนะครับ
อืม
รัฐเปรักเนี่ยก็มีสาดน้ำนะครับอยู่ใกล้ๆเมืองไทยฟิลิปปินส์ก็มีสาดน้ำแต่ไม่ได้สาดน้ำสงกรานต์เป็นสาดน้ำในช่วงกลางปีมิถุนายนนะครับเป็นเทศกาลแห่ เทพองค์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง นะครับกับพระเยซูแต่มีหมูหันด้วย
อืมครับ
นะครับมีหมูหัน มีสาดน้ำน้ำนี่เชื่อว่าเป็นพรพระเจ้าแล้วก็สาดเสร็จเอาหมูหันมารับประทานกันนั้นเป็นการแห่นักบุญจอห์นเดอะแบปทิสต์ในเมืองเมลาบายันห่างจากมะนิลาประมาณ180กิโลเมตรเพราะฉะนั้นสงกรานต์ไม่ใช่เทศกาลของเราประเทศเดียวแต่ว่าเป็นเทศกาลซึ่งมีการ แบ่งปันกันมานะครับแล้วก็ถ่ายทอดกันมานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงวันสงกรานต์
ครับผม โอ้โห
ค่ะ
วันนี้ก็เต็มอรรถรสนะครับทั้งเรื่องความรัก LeeKuanYew ทั้งเรื่องความชื่นมื่นช่วงเทศกาลสงกรานต์จากอาจารย์ Kasemsant นะครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะเช้านี้นะคะขอขอบพระคุณอาจารย์ Kasemsant วีรกุลนะคะแล้วก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้ในการสวัสดีปีใหม่แบบไทยๆกับอาจารย์ด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
เช่นเดียวกันครับสวัสดีปีใหม่ไทยๆแบบ กับทุกท่านด้วยกันครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับรายการ Good Morning ASEAN เราทั้งสองคนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้
อืม
พบกันใหม่เวลาเดิมค่ะ
สวัสดีครับ
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยบวรพงศ์วัฒนาธนากุล และอิสรีบงกฎสถิต